ที่โรงพยาบาลมายอจังหวัดปัตตานีได้นำแนวคิดมิติจิตใจหรือ Spiritual in organization มาใช้กับบุคลากรของโรงพยาบาลโดยการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับบุคลากรทุกคนและเห็นคุณค่าของตนเองเพื่อให้เกิดพลังในการทำงานในพื้นที่เสี่ยงภัยซึ่งมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมเชื้อชาติและวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่พร้อมๆไปกับการพัฒนาคุณภาพ
สรพเนี่ยได้คำนึงถึงมิติทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็เรื่องของความเป็นมนุษย์เข้ามาเนี่ยเราก็เลยว่าเอาสิ่งที่มันเป็นมิติทางจิตวิญญาณและจิตความเป็นมนุษย์เนี่ยนะฮะเข้ามาโดยที่เราทำคุณภาพให้มันดีทำก็คือมีอะไรที่มันบกพร่องมีความเสี่ยงเราก็พัฒนาไปเมื่อไหร่ที่มันเกิดการรู้คุณค่าการพัฒนาคุณภาพจากภายในของตัวบุคคลเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดจิตสำนึกซึ่งมันยั่งยืนมากกว่าเป็นรูปแบบหรือเป็น ขั้นตอนกระบวนการที่เขียนในตัวหนังสือแต่ด้วยความที่เขาเกิดปรารถนาดีจากการที่เราพัฒนาจิตใจเข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่ทำให้เกิด สิ่งดีๆในการให้บริการอยู่ทุกวัน
แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการดูแลสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจมีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่มีหัวใจของความเป็นเพื่อนมนุษย์ถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ตาม
ขอบคุณทางโรงพยาบาลมายอที่ได้ให้การรักษา คนไข้ ดูแลเอาใจใส่ทุกคนถึงแม้จะต่างศาสนา แต่คุณหมอก็ใกล้ชิดกับคนไข้ทุกคน
ขอบคุณที่ยังไม่ไปไหนคือยังดูแลพวกเรายัง ช่วยดูแลกันทุกๆคน
การบริการที่มันเกิดจากใจเนี่ยเป็นการบริการที่คิดว่าดีที่สุดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องมาจากใจ
จากความหลากหลายของพื้นที่วิถีชีวิตและจิตวิญญาณทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้นำมิติจิตปัญญามาใช้ในพื้นที่สังคมพหุลักษณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือชาเซาเทิร์น โรงพยาบาลมายอจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ยังคงมีเป้าหมายในการสร้างความสมานฉันท์สร้างสุขภาวะที่ดีและสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่ตามแนวทางการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การพัฒนาคุณภาพในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยผมยังถือว่าวิกฤตที่นี่มันคือโอกาสที่เราได้ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ได้ทำให้ถึงที่สุดเพราะว่าเราต้องการความจริงจากการทำงานที่พัฒนาแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดผลจริงแล้วก็เราก็กลับมาให้กับเราก็คือความสุขของเราในที่สุด